เกมฟุตบอลในยุคก่อนความสวยงามจากท่วงท่าและลีลาคือสิ่งที่สะดุดตาสะกิดใจให้เรารักอย่างถอนตัวไม่ขึ้น นักเตะที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้ได้คนก็มักจะยกคลาสของพวกเขาให้เป็นตำนานข้อพิสูจน์ที่เป็นดั่งมรดกให้คนรุ่นหลังได้รู้จักและเชยชม ก็คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเอง ความอัจฉริยะเชิงสร้างสรรค์เป็นที่ชื่นชมอย่างมากในกีฬาประเภททีม และผู้เล่นที่เป็นระดับไอคอนก็ไม่เคยเกรงกลัว ที่จะแสดงสิ่งที่สะท้อนความเป็นตัวเองออกมาแม้แต่น้อย พวกเขาอาจจะไม่ต้องคิดค้นมันด้วยตัวเองหรอกนะครับ แค่เพียงเป็นผู้เชี่ยวชาญในระดับสูงสุดของบางสิ่งบางอย่างในอาชีพ นั่นก็เพียงพอแล้ว แล้ววันนี้ทีมงาน FootballMax จะพาทุกท่านไปดู 5 นักเตะระดับตำนานที่สร้างภาพจำและเอกลักษณ์ที่ยากจะลืมเลือน ไม่ว่าโลกฟุตบอลจะผ่านไปนานแค่ไหน คนที่ 1 โรนัลโด R9 Step Over นี่คือหนึ่งใน skill ที่ถูกใช้มากที่สุดในเกมสมัยใหม่ แต่ไม่มีผู้เล่นคนไหนที่ทำการสับขาหลอกก้าวข้ามระดับสมบูรณ์แบบของโรนัลโด นาซาริโอได้เลยสักคน เจ้าของหมายเลข 9ที่ทั้งโลกให้การยอมรับเข้ามาคุกคามยุโรปด้วยสไตล์การเล่นแบบแซมบ้าขนาดแท้ที่เต็มไปด้วยคุณภาพ การโยกสับของเขาไม่ใช่แค่ใช้ขานะครับ แต่มันใช้เกือบทั้งร่างกาย เมื่อโรนัลโดทำให้คุณคิดว่าเขาจะเทไปทางขวาก่อนจะใช้เท้ากวาดข้ามบอลแต่ชั่วพริบตาเขาก็โยกไปทางซ้ายและกวาดเท้าข้ามบอลอีกครั้ง ก่อนที่จะทำอย่างนั้นจนคู่ต่อสู้หลงตามเขาไปกระทั่งเขาก็กระชากหายไปด้วยความเร็วของเขาที่ช่วงพีคๆนั้นไม่มีใครหยุดได้เลย แต่มันก็นำมาซึ่งปัญหาเจ็บเข่าเรื้อรังเช่นกัน แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสับขาหลอกของโรนัลโด R9 นั้นทรงประสิทธิภาพที่สุด และไม่มีใครจะทำได้อย่างเขาอีกแล้วในโลกใบนี้ คนที่ 2 ซีเนดีน ซีดาน รูเลต รูเลตมาร์เซย ปิโรเอเต้หรือ spin move คือสิ่งที่คนมากมายเรียกในสิ่งที่ซีเนดีน ซีดานทำจนชำนาญ เขาคือหนึ่งในนักเตะที่มีสัมผัสแรกอันเนียนตา เทคนิคที่ไม่มีใครเทียบได้ และความสำเร็จที่กองเป็นภูเขา ในอดีตท่ารูเลตถูกใช้โดยนักเตะหลายต่อหลายคน โดยเฉพาะการินชาและดีเอโก้ มาราโดน่า แน่นอนว่าทั้งสองคนก็ระดับตำนานและใช้มันได้ดี แต่มันก็ไม่ได้ดูมีเอกลักษณ์เท่ากับสิ่งที่ซีเนดีน ซีดานทำเอาไว้ การทำท่ารูเลตไม่ใช่ว่าจะมาโชว์หมุนก็ได้ทุกจังหวะ มันจะ perfect ก็ต่อเมื่อคู่ต่อสู้เข้าหาคุณด้วยความเร็วและกะเผด็จศึกคุณทันที โดยที่คนเหล่านั้นมักเปิดพื้นที่โดยรอบเอาไว้อย่างไม่รอบคอบ ซีดานจะอาศัยจังหวะเอาเท้าข้างหนึ่งไปหยุดบอลและแตะบอลให้ย้อนหลังลงไปเล็กน้อย และใช้เท้าอีกข้างเขี่ยด้วยฝ่าเท้าเพื่อเปลี่ยนทิศทาง นั่นคือการเล่นที่เหมือนงานศิลปะอันเต็มไปด้วยเวทมนต์ที่แฟนบอลทั่วโลกต่างจดจำมันได้ดี คนที่ 3 จูนินโญ่ แปร์นัมบูกาโน่ knuckleball ฟรีคิก ฟรีคิกของคนทั่วไปในยุคนั้นสวยงามราวกับลมพัดให้ใบหญ้าพลิ้วไหวมีแนวโค้งเสียบเสาประตู แต่กับฟรีคิกของจูนินโญ่มันเหมือนกับแสงเลเซอร์จากดวงตาของดาร์กไซด์ตัวร้ายจากจักรวาล DC ที่สามารถให้เลเซอร์นั้นบิดทิศทางไปไหนก็ได้ อาจจะมีหลายคนที่ใช้มันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโน่ โรนัลโด แกเร็ธ เบล แฮร์รี่ เคน หรือแม้กระทั่งเจมส์ วอร์ดพราวก็เคยลองมาแล้ว พวกเขาเหล่านี้ถ่ายทอดลูกส่ายได้ดี แต่ยังห่างชั้นเมื่อเทียบกับผู้บุกเบิกอย่างจูนินโญ่อดีตจอมทัพลียงพัฒนามันขึ้นมาจากเจ้าพ่อฟรีคิกชาวบราซิลคนหนึ่ง มันคือการยิงเต็มแรงที่เกิดการหมุนน้อยที่สุด ซึ่งนำไปสู่การที่ทำให้บอลเปลี่ยนวิถี เขามักจะวิ่งเข้าหาบอลแบบตรงๆ และยิงด้วยข้างเท้าด้านในแบบแปะๆ เหมือนตอนจ่ายบอลนั่นแหละครับ แต่เสริมด้วยความแรงให้มากขึ้น แต่เข้าไปตรงกลางของลูก มันทำให้เกิดการส่ายแบบรุนแรง โดยให้นิ้วเท้าสัมผัสบอลเพียงแค่ 3 นิ้วเท่านั้น นี่คือความพิถีพิถันที่ผู้รักษาประตูบนโลกนี้ไม่อยากพบเจอ คนที่ 4 โรนัลดินโญ่ อีลาสติโกพี่เล็กมีเป็นร้อยท่าที่ทำให้คุณรู้สึกบันเทิงเริงใจ เขาแสดงออกในวิธีที่เขาเล่นแตกต่างจากนักเตะคนอื่นๆทั่วโลก ซึ่งมันนำเขาไปสู่จุดสูงสุดในอาชีพ นั่นคือแข้งที่มียุคสมัยเป็นของตัวเอง พร้อมใบหน้าเปื้อนยิ้มในทุกเกม การยิงฟรีคิกโดยที่ยืนให้ไหล่ซ้ายชี้ไปทางกำแพงก่อนจะเอี้ยวตัวปั่นแบบโค้งๆ หรือจะเป็นการจ่ายบอลแบบไม่มอง นั่นก็เป็นภาพจำที่เราคุ้นเคย แต่ skill ที่ทั่วโลกเคยตกตะลึงมาแล้วก็คืออีลาสติโกแค่จากเดิมเขาเลี้ยงปกติก็ไม่มีใครหยุดได้แล้ว พอเจอท่านี้ไปดูเหมือนกองหลังจะเจอกับงานช้างเข้าไปอีก โรนัลดินโญ่จะสับหลอกคุณอยู่สักพัก ก่อนที่เขาจะโยกตัวไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง โดยใช้ข้างเท้าด้านนอกแตะบอลไปเล็กน้อย จากนั้นในชั่วพริบตาเขาจะใช้ข้างเท้าด้านในข้างเดียวกันตบกลับมาอย่างรวดเร็วจนคุณผงะ และจากนั้นเขาจะจากคุณไปในเสี้ยววินาทีท่านี้มีแข้งซัมบ้าทำกันเยอะนะครับ แน่นอนโรนัลโด R9 ก็ด้วย จนมันแพร่หลายไปสู่นักเตะจอมเทคนิคหลายต่อหลายคน แต่ถ้าถามว่าใครทำได้ perfect และไวที่สุดก็คงหนีไม่พ้นพี่ดาวขำมิน ไม่ใช่โรนัลดินโญ่นี่แหละครับ คนที่ 5 โยฮัน ครัฟฟ์ Cruyff Turn อิทธิพลของแข้งเทวดาอย่างโยฮัน ครัฟฟ์กับโลกฟุตบอลจะคงอยู่ไปชั่วนิรันดร์เขาคือหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่ของกีฬาชนิดนี้ และเป็นผู้บุกเบิก Total Football ซึ่งส่งผลต่อประวัติศาสตร์ฟุตบอลดัตช์และบาร์เซโลนามาจนถึงทุกวันนี้ เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์3สมัย เป็นหนึ่งในผู้คิดค้น skill ที่โด่งดังที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 1974 ระหว่างชาติบ้านเกิดของเขาอย่างเนเธอร์แลนด์กับสวีเดน เมื่อครัฟฟ์หันหลังให้กับคู่ต่อสู้ด้วยการคลึงบอลเอาไว้ด้านหน้าตัวเอง ก่อนที่เขาจะเอี้ยวตัวไปทางคู่ต่อสู้ทำท่าเหมือนจะ cross เข้าใน แต่ก็ยั้งขาเอาไว้ก่อนจะใช้ข้างเท้าด้านในข้างเดียวกันลากบอลไปที่ด้านหลัง โดยที่เขาหมุน 180 องศาและฉีกหนีคู่ต่อสู้ไปดื้อๆ มันดูเป็นท่าที่เรียบง่าย แต่มันต้องอาศัยจังหวะและการควบคุมที่พอเหมาะพอเจาะมันถึงจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีคนใช้งานมันอยู่ แต่อาจจะพัฒนาไปเป็นท่าอื่นๆอีกมากมาย แต่ถ้าได้เห็นใครทำเราก็คงอุทานเหมือนพี่ณเดชน์ในหนังอ้ายคนหล่อลวงว่า และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax